สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากมีกลุ่มดาวพิเศษได้โคจรมารวมตัวกันอยู่ที่ราศีเมษ กลุ่มดาวพิเศษที่ว่านี้ประกอบไปด้วย ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธค่ะ ดาวทั้ง3ดวงนี้ถือเป็นกลุ่มดาวพิเศษนะคะ เมื่อโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนใด ก็จะส่งผลดีต่อภพเรือนนั้นมายังเจ้าชะตา มายังเจ้าลัคนาค่ะ กลุ่มดาวพิเศษนี้มีความสัมพันธ์กันที่ดีอย่างมากนะคะ ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวคู่มิตร เป็นคู่ดาวแห่งนักปราชญ์เป็นคู่ดาวแห่งการแก้ไขปัญหา ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ส่งผลในเรื่องของเสน่ห์และการเงินการทองค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพล จะส่งผลในแง่มุมของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศค่ะ กลุ่มดาวพิเศษ3ดวงนี้เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษย่อมส่งอิทธิพลดีๆต่อแต่ละลัคนาราศีเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะว่าคุณจะได้รับผลได้รับอิทธิพลจากกลุ่มดาวพิเศษกลุ่มนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกคะ หากเราจะพิจารณาที่ดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณ ซึ่งนั่นก็คือดาวพระอังคาร ในขณะนี้ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรอยู่ที่ราศีมีน อยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา ร่วมกันกับดาวมฤตยูค่ะ และดาวพระอังคารก็ได้ทำการแยกออกจากดาวพระพุธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิก มีความคิดความอ่านที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น สมองโลดแล่นปลอดโปร่ง คิดอ่านเขียนสิ่งใดสิ่งนั้นมีโอกาสสำเร็จค่ะ และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ผูกพันกับสิ่งใหม่ๆ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้าน อาจจะเป็นลูกหลานหรืออาจจะได้สัตว์เลี้ยงเข้ามาในบ้านก็เป็นไปได้นะคะ เนื่องจากดาวประจำตัวโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา หรือชาวพิจิกหลายๆคนหลายๆท่าน อาจจะมีเกณฑ์ได้ขยับขยายที่อยู่อาศัย บางคนได้รีโนเวทบ้าน ได้ต่อเติมบ้าน ได้จัดห้องนอนใหม่ หรือบางคนเปลี่ยนรถคันใหม่ ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะไม่พอเท่านั้น ดาวพระเกตยังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุม บรรยากาศการใช้ชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิก จะเต็มไปด้วยความคึกคักมากยิ่งขึ้น และคุณมีโอกาสที่จะได้จัดการธุระปะปังหลายๆอย่างภายในบ้านภายในครอบครัวของคุณด้วยค่ะดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ได้ทำการโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระดาวเจ้าเรือนปุตตะระยะเวลา 1 ปีนับตั้งแต่ 30 เมษายน ปี 2567 เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจะมีโอกาสที่ดีทางด้านการเงินการทองค่ะรายรับรายได้จะเพิ่มสูงมากขึ้นคุณจะมีโอกาสหาเงินจากหลากหลายช่องทางสมัยมองว่าในระยะ 1 ปีหลังจากนี้จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นโฟกัสในเรื่องของการเงินได้เลยนะคะดาวพระพฤหัสโคจรมาส่งคุณส่งผลประโยชน์แบบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวนอกจากดาวประจำตัวและดาวพระพฤหัสจะส่งผลดีต่อดวงชะตาคุณแล้วโดยภาพรวมก็ถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นแต่ในระยะเวลานี้ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาประมาณเกือบๆ1 เดือนที่ดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาดาวทั้ง3ดวงนี้ตามหลักโหราศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าเมื่อโคจรมาร่วมกันถือว่าเป็นกลุ่มดาวพิเศษค่ะย่อมส่งคุณประโยชน์ต่อชาวลัคนาราศีพิจิกต่อเจ้าชะตาเป็นอย่างดีแต่การมาของกลุ่มดาวพิเศษครั้งนี้ได้มาเจอกันที่เรือนอริมาเจอกันที่ภพเรือนเสียเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและรอบคอบนะคะดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดค่ะมหาอุดเป็นตำแหน่งที่ ให้ผลในแง่มุมของความยิ่งใหญ่ชัยชนะให้ผลในแง่มุมของความอุดมสมบูรณ์ค่ะในช่วงที่ดาวกัมมะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาแบบนี้ให้ระมัดระวังการมีศัตรูในที่ทำงานให้ระมัดระวังคู่แข่งขันทางการค้าหรืออาจจะมีอุปสรรคติดขัดมีปัญหามีความล่าช้าในการทำงานเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจะต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะคะและในระยะนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีหน้าที่ภาระที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นด้วยจากการที่คุณจะต้องดูแลงานประมาณ3โปรเจกต์ตอนนี้อาจจะเพิ่มมาเป็น 5-6 โปรเจกต์จนทำให้คุณไม่มีเวลาพักผ่อนโหมงานหนักทำงานหนักมากขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะส่วนดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนอริของดวงชะตาดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะดาวพระศุกร์โคจรร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์สองดาวนี้ตามหลักโหราศาสตร์จะเรียกว่าเป็นดาวคู่สมพลดาวคู่สมพลคือกลุ่มดาวที่ให้ผลเป็น27มีเลขกำลังรวมกันเป็น27นะคะดาวพระอาทิตย์มีเลขกำลัง6ดาวพระศุกร์มีเลขกำลัง21เมื่อมาร่วมกันก็มีเลขกำลังเป็น27ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลเมื่อดาวคู่สมพลโคจรมาเจอกันในเรือนอริจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงมีคนติฉินนินทา มีคนแทงข้างหลัง มีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดี แต่เขาได้แค่ทำแค่พูดค่ะ เขาไม่สามารถจะทำอะไรคุณได้มากกว่านั้น อยากจะบอกชาวลัคนาราศีพิจิกว่า ในจังหวะที่มีคนพูดถึงคุณ หรือติฉินนินทาคุณ หรืออาจจะแทงข้างหลังคุณ หรือเขาอาจจะคิดไม่ดีต่อคุณ เขาได้แค่คิดเขาได้แค่พูด ได้แค่เปล่งวาจาออกมา แต่เขาจะลงมือในการจัดการหรือกลั่นแกล้งคุณเนี่ยเขาทำได้ยาก เนื่องจากดาวคู่สมพลเนี่ยคอยช่วยลดหรือบั่นทอนอุปสรรคปัญหาต่างๆ ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้นะคะ ยิ่งในวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2567 ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีพิจิก ได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาค่ะ จะเป็นช่วงจังหวะที่ศัตรูแพ้ภัย คนที่คิดไม่ดีจะค่อยๆออกห่างจากตัวคุณไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยสำหรับชาวพิจิก เมื่อมีอุปสรรคมีปัญหา ดาวพระพุธโคจรเข้ามาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์เกิดเป็นกลุ่มดาวพิเศษอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา ปัญหาอุปสรรคมีเกณฑ์เบาบางลงอย่างแน่นอน และเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากกับการแก้ไขปัญหา เหมาะมากกับการวางแผนในช่วงนี้นะคะ ใครที่มีหนี้สิน ใครที่มีภาระค่าใช้จ่ายสูง คุณจะหาทางออกทางแก้ได้ และมีเกณฑ์ที่จะเคลียร์หนี้เคลียร์ปัญหาทางการเงินของตัวเองได้ปัญหาใหญ่ๆที่เคยเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่จะเล็กลงเบาบางลง ปัญหาเล็กๆที่เกิดขึ้นก็มีเกณฑ์ที่จะมลายหายไป เมื่อดาวพระพุธโคจรเข้าเรือนอริ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องพึงระมัดระวังคือ เรื่องของคำพูดคำจาค่ะ วาจาของคุณถ้าพูดออกมาในแง่มุมที่เสียหาย มันก็จะยิ่งเพิ่มความเสียหาย ถ้าคุณพูดจาในแง่มุมที่ดี มันอาจจะเสมอตัว สมัยก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะ ระยะนี้เนี่ยปากพาซวยได้ เพราะฉะนั้นจะพูดจะจาอะไรต้องคิดให้รอบคอบก่อนพูด อย่าพูดในสิ่งที่คุณไม่มั่นใจ อย่าไปรับปากกับใครถ้าคุณไม่มั่นใจในสิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องรอบคอบสักนิดหนึ่งแล้วก็รอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วย พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมซานเมื่อดาวคู่นี้มาเจอกันในเรือนอรินะคะ มีเกณฑ์ทำให้คุณใจโตใจเติบ ใช้เงินมือเติบนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าในการใช้เงินมากขึ้น ช่วงนี้ต้องเพลาๆหน่อย ต้องเบรกตัวเองหน่อย ต้องรู้จักหักห้ามใจหน่อย แล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณนั้นหลงอะไรมากเป็นพิเศษ อย่างเช่น หลงบุคคลถ้าคุณเป็นเพศชายคุณอาจจะตัวติดกับแฟนมากขึ้นหลงแฟนติดแฟน หรือถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบของอะไรบางอย่าง คุณอาจจะชอบสิ่งนั้นมาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ ชื่นชอบดาราเกาหลีมากในช่วงนี้ คือมันมากเป็นพิเศษนะคะ อารมณ์มันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากกว่าเดิม ช่วงนี้ก็ต้องรู้จัก balance อารมณ์ของตัวเองไว้ด้วยก็จะดีมากๆนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากทั้งดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธมาเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีและราบรื่นค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ